โครงงานคุณธรรมเรื่อง ตลาดนัดพอเพียง โดยห้องเตรียมความพร้อม สิบสาม ช่วงชีวิตในระยะ หก ปีแรก นับเป็นระยะเวลาที่สำคัญยิ่ง ผู้ที่เกี่ยวข้องกับเด็กควรสร้างพื้นฐานความเจริญเติบโต เพื่อให้เด็กมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ต่อไป การส่งเสริมให้เด็กเติบโตอย่างมีคุณภาพ ย่อมต้องอาศัยกระบวนการที่หลากหลาย ซึ่งมีความสำคัญและจำเป็นต่อชีวิตของเด็ก ทั้งนี้การเรียนรู้จากประสบการณ์จริง เป็นกระบวนการที่เด็กสามารถเรียนรู้โดยการทำ เป็นรูปแบบการเรียนรู้เชิงโต้ตอบ ที่ให้ประสบการณ์ตรง และให้ผลลัพธ์ที่จับต้องได้ การเรียนรู้ผ่านประสบการณ์จะส่งเสริมระดับความเข้าใจที่ลึกยิ่งขึ้น เมื่อเปรียบเทียบกับการเรียนรู้ระดับพื้นผิว จะช่วยให้เด็กพัฒนาและส่งเสริมจินตนาการ อีกทั้งมีความสุขและสนุกสนาน ให้เด็กได้เรียนรู้ต่างๆ ได้จัดทำโครงงานคุณธรรมเรื่องตลาดนัดพอเพียง เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้จากประสบการณ์ และได้ปลูกพืชผัก เพื่อให้ได้เรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการเติบโตของพืช ผ่านช่วงชีวิตต่างๆที่แตกต่างกัน ตลอดจนรู้จักวิธีการดูแล เป็นการฝึกการอดทนรอคอยของนักเรียน และยังเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงบทบาทของการเป็นผู้ซื้อและผู้ขาย วัตถุประสงค์ เพื่อน้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ให้สอดคล้องกับตลาดนัดพอเพียง เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเจริญเติบโตของพืชผัก ผ่านช่วงชีวิตต่างๆที่แตกต่างกันตลอดจนวิธีการดูแลรักษา และเพื่อให้นักเรียนได้แสดงบทบาทของการเป็นผู้ซื้อผู้ขาย อีกทั้งยังเพื่อปลูกฝังความพอเพียงให้นักเรียน กลุ่มเป้าหมาย นักเรียนที่มารับบริการประจำวันห้องเตรียมความพร้อม สิบสาม ได้รับการจัดกิจกรรม การเรียนรู้ผ่านประสบการณ์จริง ที่มีการส่งเสริมความพอเพียง ระยะเวลาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดือนมกราคมถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานที่ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษาสิบ จังหวัดอุบลราชธานี วิธีการแก้ปัญหาคือมีการวางแผนและหาแนวทางเพื่อการจัดกิจกรรม ขอความร่วมมือครู นักเรียนผู้ปกครองในการจัดกิจกรรมส่งเสริมความพอเพียง สร้างสถานการณ์จำลองตลาดนัดพอเพียง ให้ครูประจำชั้นผู้ปกครอง ดูแลนักเรียนในการจัดกิจกรรม โดยให้ทุกคนมีส่วนร่วม หลักธรรมที่นำมาใช้คืออิทธิบาทสี่ คุณเครื่องที่ทำให้ประสบผลสำเร็จ ฉันทะพอใจรักในสิ่งที่ทำ เต็มใจทำ วิริยะเพียรประกอบสิ่งนั้น แข็งใจทำ จิตตะเอาใจฝักใฝ่ในสิ่งนั้น ตั้งใจทำ สี่วิมังสาปรับปรุงงานให้ดีขึ้น เข้าใจทำสู่คุณธรรมอัตลักษณ์
เชื่อมโยง
คุณธรรมอัตลักษณ์ของศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษาสิบ จังหวัดอุบลราชธานี คือ มารยาทดี มีวินัยใจพอเพียง เชื่อมโยงกับคุณธรรมเป้าหมาย คือ ใจพอเพียง พฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก นักเรียนศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบ จังหวัดอุบลราชธานี ห้องเตรียมความพร้อม สิบสาม เกิดกระบวนการเรียนรู้จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์จริง ที่มีการส่งเสริมความพอเพียง ก่อนการดำเนินโครงการ เนื่องจากนักเรียนไม่รู้จักการซื้อการขาย ซึ่งคือการแลกเปลี่ยน เมื่อต้องการสิ่งใดผู้ปกครองก็จะหยิบยื่นให้ นักเรียนไม่ได้เข้าใจถึงกระบวนการที่ได้มา เช่น ผักผลไม้ที่ต้องมีการปลูกและดูแลจึงจะมีผลผลิต ของกินขนมหรือสิ่งที่ต้องการอยากได้ ต้องมีการแลกเปลี่ยนด้วยเงิน ซื้อมาจึงจะได้รับ ดังนั้นเมื่อนักเรียนออกไปสถานที่ภายนอก ร้านค้าตลาดห้างสรรพสินค้า นักเรียนไม่เข้าใจการแลกเปลี่ยน จึงหยิบและเอามาเป็นของตนเอง ร้องไห้โวยวายเมื่อต้องการ ขาดการรอคอย จึงได้จัดทำโครงงานคุณธรรม เรื่องตลาดนัดพอเพียงขึ้น เพื่อให้นักเรียนได้รู้จักเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์จริง ปัญหาของโครงการในช่วงแรกๆของการดำเนินโครงการนักเรียนไม่ให้ความร่วมมือ นักเรียนไม่เข้าใจถึงการแลกเปลี่ยน และกระบวนการที่ได้มาของสิ่งของที่นำมาซื้อขาย โครงงานคุณธรรม ตลาดนัดพอเพียงของศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบ จังหวัดอุบลราชธานี ห้องเตรียมความพร้อม สิบสาม ได้รับความร่วมมือจากผู้บริหาร คณะครู นักเรียนผู้ปกครองตลอดจนผู้ที่เกี่ยวข้องในการจัดกิจกรรม โดยมีการส่งเสริมความพอเพียง จึงทำให้เกิดพฤติกรรมเชิงบวก คือ นักเรียนสามารถปลูกผักได้ นักเรียนสามารถดูแลผักได้ และนักเรียนสามารถปฏิบัติตนในฐานะบทบาทของผู้ซื้อและผู้ขายได้ ผลการดำเนินโครงการในอนาคต ควรดำเนินการต่อเนื่องเพื่อพัฒนาเด็กต่อไป และขยายผลโครงงานคุณธรรม เรื่องตลาดนัดพอเพียง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนหน่วยบริการต่างๆ เข้าร่วมด้วย ห้องเตรียมความพร้อม สิบสาม ขอขอบคุณค่ะ